สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC นะครับบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับในเครือข่ายของแสงทองฟินแลนด์ทุกๆคนทุกๆบ้านนะครับ พี่น้องครับ หลังจากเมื่อคืนก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีถึงแม้จะมีอุปสรรคและกะเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดเกิดขึ้นมี นะครับ ทุกก้าวย่างพี่น้องครับ ของชีวิตคนเฮาบ่มีหยังแน่นอนเสมอไป นะครับย่างดีๆอาจสิเตะตอย่างดีๆอาจสิเหยียบแก้วเหยียบตะปูก็ว่ากันไปนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั่นคือก็ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอาการ น้องณหรืออาจารย์ณนะครับ เมื่อทำเป็ดของเฮานะครับเมื่อคืน ที่แรกผมก็งงอยู่อยู่บ่อยู่ทำเป็ดข่อยคือเสียว่ะเขาเนี่ยมันไป เอาหมอนี่สิไปเข้าห้องน้ำจังได้ยามนี่ซั่นดอก คิดว่านะพี่น้องบ่ฮู้ว่าน้องวูบ ก็คือ มันเป็นเพลงเอกเป็นเพลงที่ ก็ค่อนข้างเล่นยากเป่ายากเพราะออกเทปมันสูงนะครับ แล้วเนี่ยมันเป็นคือหายก็เลยงงว่าเอาไปจังไดมาจังไดที่แรกว่ามีมัน ดับบ่กับบ่แม่น นะครับ โอเคแต่สุดท้ายแล้วนะครับน้องก็ ไปหาหมอถึงมือหมอถึงหยังแล้วก็เช็คร่างกายก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ก็คือตอนนี้อยู่บ้านมาฮอดบ้านเมื่อเช้านี้น้องก็ว่าไข้แน่ขึ้นแต่ว่าก็ ที่แรกเมื่อเช้ามันก็บ่ได้ดีขึ้นคักเนาะแต่ว่าณตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราสิถามเบิ่งว่า มีอาการจั่งใดดีขึ้นยัง พร้อมสิเดินหน้าต่อไปนะครับแล้วก็เป็นจังไดแน่นะครับ นี่คนป่วยเฮาครับ
สวัสดีครับ
เป็นจังไดน้อง
เขาจำนายตายแล้วนี่
น่าเห็นบ่เนี่ยโอ้ จำนายตายเขานะพี่น้อง
พยพรว่าแม่พาขึ้น
เออแต่ว่าตอนเขาใส่เปียมานะกายนามิกไปแขนตกแต่แซ่อยู่เอา กูก็ตกใจแล้วเนี่ยเดี๋ยวน้องคนนี้เนาะเนาะ อันบ่แขนขึ้นนะแขนตก
นี่คิมบ่ได้
เนี่ยได้อีกกันเนาะ
มันเก่งแล้วมันช้าเหมือนต้องขาตีนนะเขาเก่งท้องช่องท้องล้ม
อ๋อ เมื่อคืนเนี่ยอ้ายอธิบายพี่น้องฟังว่าจริงๆเนี่ย มันเป็นเพลงที่เป่ายาก แล้วก็ออกเตียบมันสูง แล้วก็มีแรงกดดันบ่มันมีอยู่แล้วนะครับ คือเฮาอยากให้ออกมาดีเนาะซ้ำบ่หนำเฮาเล่นอยู่ดงดงของนักดนตรี เมื่อคืนนี้นะครับ ในส่วนหนึ่งแต่ที่นี่ เป็นหยังคือได้วูบเป็นคันบอกให้เพิ่นฟังหน่อยอาจารย์นะ
มันปล่อยลมออกเหมือนได้ปกติเขาต้องใช้ลมจากท้องน้ำนะ
ครับ
บัดนี้ลืมเขาเอาปอดออกเหมือนบ่ได้ดันลมจากกระบังลมท้องขึ้นมาให้มันสูงแฮง
อืม
มันก็สูงอยู่แต่ว่ามันบ่แฮงพอนะมันก็บ่ซ้ำหนึ่งมันเลยมันสิเพี้ยนไปในลูกแรก
อืม
มันสูงแฮงมันบ่ถึง
อืม
บาดนี้ลูกต่อไปคือออกลูกแฮงก็คือมันเหมือนแล้วลมมันสิหายใจคอมันหายใจบ่ได้มันบ่เข้า
อืม
<laughs> ความหมายมันคือ
เออ
ฮึกไปมันก็หน้ามืดไปข้อยก็คอยนั่งลงนี่ข้อยฮู้อยู่ข้อยสิล้มนะข้อยฮู้อยู่
อืม
มันหูมันวิ่งไปแล้ว
<coughs> ใครอยู่เรายังรู้สติ
แม่นแล้วก็หูวิ่งไปแล้วแล้วก็ตาพร่าบ่เห็นหยังแล้วนะก็เลยคอยนั่งลง
อ่าฮะ อ่าฮะ
เดี๋ยวหาบ่เอิ้นก็บ่เห็นแล้ว <laughs> อยู่ใกล้ๆกัน
อืม
นี่เคยคอยนั่งลงว่าสิหายใจเข้าเอ้ยนั่งลงแล้วหายใจนะปิดหัวหัวก็ปวด มันวิ่งไปหมดหัวนะ
คือยังดียังมีสติพ่อประคองเจ้าของนางอ้ายนึกว่ามันเจ้าล้มแล้วตกห่านอยู่ได้ตายหั่นดอกตกใจเลยเมื่อคืนนี้
บ่ ฮู้อยู่ มันหนักหัวแล้วนะก็เลยคอยนั่งลงโดนเติบ
อืม
มันบ่ได้บาดจะสู้กับฮักก็เลยนอนเลย ไปเลยบาดนี้
อื ม
<laughs> ดับเลยจอ
มิดจีรีเลย
<laughs>
ชัดดาวไอ้ น้องอันน้องแคมว่าอั่น ผมมันพยายามเอาไฟแย่งตาแล้วเราก็หูสติอยู่ครับไปที่แรกผมนึกว่าสิได้ CPR แล้วผมแล่นขึ้นไปว่าสิไป CPR ว่าซั่นแล้วขึ้นไปโอ้แค่อยู่จานนั้นยังมีสติยังหูเรื่องอยู่หั่นเอาไฟฉาย ส่องตาเบิ่งก็หูเรื่อง
ฮู้เรื่องอยู่แต่ว่าเว้าบ่ได้มันลมมันเหมือดแล้วนะ
แกก็วางสั่นแล้วว่าบอกบ่ออก
เว้าบ่ออกเลย
คือมันอันนี้แล้วมีแต่จับมือผมไว้เก่งก็คือกำไว้ท่าน
มันเก่งเลยจังหวะนั้นน่ะเท้ามือท้อง
<coughs> ที่บ่นั่งคุยกันนี่คือยังเพลียอยู่นะครับพี่น้องคือต้องให้นอนนะครับจักหน่อยก็หาซ้ายกับปุกน้ำเกลือมาเสียบแต่ว่าบ่มันกระปุกน้ำเกลือเด้อาจจะเป็นกระปุก <laughs>
<laughs> งดงดครับพี่น้องงดการดื่มนะครับ
เออ แล้วก็อาจารย์นะไม่มีโรคประจำตัว
ไม่มีครับไม่มี
ครับมีอยู่โรคเดียว โรคซับจาง
<laughs> ผมเก่งแน่ทุกคนครับ
<laughs> เออคือสิ่งที่เฮาบ่อยาก ให้มันเกิดแต่บางทีมันก็คือว่าเนาะอาจารย์นะเนาะ
แม่นครับไอ้
การทำงานหนึ่งการพักผ่อนมีส่วนเฮาอยากให้งานออกมาดีมีส่วนเกรงเพื่อโอ้ซื่อๆซะพี่น้อง
ตะเบ่งเสียงสูงพี่น้องต้องตะเบ่งดิ
อีกอย่างหนึ่งงานแรกนี่
อืม
ร้อยทั้งร้อยบ่มีไผคำว่าบ่ตื่นเต้นมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าข่อยมิกเสียงอยู่ข้างหน้าบัดนี้มีแต่มือมิกเต็มหน้าห้านึงตายกูมีก็ว่าบ่ดีนี่โอ
กันนิดนึงล่ะพี่น้องค้นหลายขึ้น
ย โอ้ยตื่นเต้นในมวนมวนเสียดายจานะอยู่บ่ครบรถก็เลยหลายคนอาจสิถามว่าโอ้ยมีเครื่องเป่านี่คือมีบ่ม่วนแท้สิเว้าให้ข่อยอยู่เมื่อคืน
ขอโทษแฟนคลับในเด้อครับเมื่อคืนนี่มันฉุกละหุกอีหลีก็บ่อยากเป็นหรอกครับ
เออ
มันนั่นออกลมผิดท่าเอิดกันแนะนำอยู่ครับเมื่อคืนนี่มันลงเพราะมันอย่างดอกลงเจ้าของ ฟ้าวแฮงอะนะ
อืม
ซึ่งเจ้าของกับที่มีเมียนอนบ่พอ
เมื่อคืนนี่ข่อยฮู้เลยว่าพอบ่มีทำเป็ดไปนำนี่ เป็นอีหยังที่ข่อยต้องจูนสมองมาอีกเด้อาจารย์นะเพราะว่าข่อยสิเอาตัวใดเป็นตัวนำอะนะตอนบาลานซ์เครื่องเป่าอะนะ ของอาจารย์เอิร์ธแล้วก็เป็นโทนต่ำแมันบ่ของปลาตอดก็บ่มันสูงมันอยู่กลางๆ
แม่น
ของอันหมอนอดก็โทนต่ำคือกันอีกเหลือแต่ต่ำกับกลางแหลมบ่เหลือเมื่อคืนนี่
อื้อหือ
ตายแล้วสิบาลานซ์จังใดดีเนาะดอกว่าที่นี่
ตอนกลับมาจากโรงพยาบาล เอาผ้าสูตรคลุมหัวเลยอายคน <laughs> ยางผ่านเข้ามาเออยางเข้ามาอ้อมไปคุณเข้าไปเวทีไปนอนเพิ่นให้ไปนอนก่อนเพิ่นบ่ให้เฮ็ดหยังนะเมื่อคืนนี้
ย่างเขาบ่
ก็ใส่
อืม
มีน้ำเกลือ แล้วก็มียาอิหยังดอกเมื่อคืนนี้
อืมอืมผสมเข้าไป
ผสมกันไปคนหยิกหมดเลยนะมื้อนี้มันบ่รู้สึกโตนะอ้าย
อืมอืมอืม
มันซา ตื่นขึ้นมาเขายังมากัดคิ้วเจ้าของอยู่ก็รู้สึกเจ็บบ่
<laughs> ใครอยู่ว่าแม่นกูวะนี่แม่นกูวะนี่
ข่อยลุกขึ้นมาข่อยรู้สติแล้วข่อยมากัดนิ้วเจ้าของนะข่อยเจ็บอยู่โอเคบาดนี้ข่อยเลยบอกพ่อพรพ่ออันบีบขาเนี่ยมันรู้สึกเจ็บบ่กันโอเคคืนแล้วกัน
เออ เมื่อคืนนี้มีพ่อพรไปนำกับไผ
กับไอ้
ไอ้น้องแคม
แคม อืม
นั่นก็เป็นนั่น
ไอ้แคมก็ควบคุมสติข่อยไว้
สาธารณสุขเพื่อนนี่น่ะ
แม่น
ก็ยังดียังว่าเฮามีหมอมานำยังว่า
กำเขา อืม
ก็เป็นเรื่องบังเอิญได้ว่าไอ้แคมว่าอ้ายผมอยากไปนำเอาไปก็ไปหั่นดอกเป็นเรื่องบังเอิญอยู่เด้
กำมือน้ำกำมือเราจะมามือเราเป็นแนวคืนเก่งเนาะ
แกก็วางสั่นล่ะโอ้แกอาจารย์นักกำมือผมแน่นบักคักเพิ่น
มันเก่งพี่น้องบ่เคยเป็นจักเทื่อนะ
นี่คือเทื่อแรก
เทื่อแรก ถ้าสิเป็นคือตอนนั้นตอนกินเหล้าหลายๆอยู่นี่มันแม่นอยู่อันนั้นมันคือนอกเหล้าไปเลย
นั่น ตอนนี้มันไม่ได้แค่เกี่ยวกับเหล้า
มัน บ่เกี่ยวกับเหล้าครับตัวนี้มันเกี่ยวกับลมระบบหายใจของเขาอะนะ
อืม อืม
ลมมันหลายแฮงเลยเพนี่ถ้าเล่นอีกมื้อแล้วนี่ก็บ่มีผิดพลาดดอกใส่สกิลใหม่
เล่นถ้าสิเล่นมื้อแลงก็เดี๋ยวสิเอิ้นรถรีเฟอร์มาถ่าดอก
บ่มีทางบ่มีทาง เอาบ่เห็นบ่ตอนซ้อมสองสามรอบต่อกันบ่เห็นเป็นหยังนี่เห็นบ่กระสูงปิดได้คือเก่านะ
<laughs> เออ เออ
มันออกลมถูกเมื่อคืนนี่มันออกลมบ่ถูกนิดนึง
อืม
ก็เลยเห็นบ่ตัวที่ตัวเรียน
ถ้าว่า ข่อย อัด YouTube ลงให้พี่น้องเบิ่งเมื่อเช้านี้แล้วว่าน้องปลอดภัยล่ะบ่เป็นหยังก็เลยว่าเดี๋ยวฮอดสำนักงานเดี๋ยวข่อยสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึง ว่าเป็นจั่งใดแหน่บ่มีปัญหาครับเนื้อหนังมังสาสีสันกลับมาคือเก่าครับ
กลับมาแล้วเมื่อคืนขาวว่าคนตาย
ถ้าเมื่อคืนบ่แม่นครับเลี้ยงเลี้ยงเออเฮออยู่เห็นน่ะ
เขาก็ว่าเป็นคนตายพี่น้องเขาปั๊มอหย่างไอ้คน
โอ้
ไปมื้อตานั่นอยู่รถนั่นเห็นแต่อันไอ้ของแคมป์นั่นไอ้หยังจำชื่อเราบ่ได้
ย อืม ข่อยก็จำชื่อเราบ่ได้จังว่า
อืม จังหวะนั้นน่ะ
งูเลย
โอ้ย
เอ้าตายแล้วพี่น้องครับว่าได้ตายมีพระมากครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับขึ้นแหลก
ปากเสียปากเสีย ปากเสียลบพี่ลบพี่ปากเสียดิ
โอ้ยนะครับ
อยู่ร่วมกันดีๆจะเดี๋ยวคนล่มชวนไปพี่น้องเอ้ย
บอกเพลงไอ้เพิ่นพร้อมเลย เล่นให้ว่าอย่างนี้นี่ยุ่งสิละ นี่ยังวะ
บอก กำลังดึกดื่นสั้นนี่เดี๋ยวไว้นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวรถไหนอีกกูดึกดื่นทุกอย่าง กูเดินเพลงมันขึ้นแล้วมันก็ต้องไปได้พี่น้องมันขึ้นมันต้องไป
คือมันหยุดกลางคันไม่ได้
หยุดไม่ได้ก็คือเราจบล็อกถึงจะหยุดได้
แห้งเป็นเพลงที่เพิ่นล่มนั่นแห้งหยุดบ่ได้เลยนั่นอาจารย์เอิร์ธกับอันหมวดป่าต้นกับอาจารย์น็อต
รถเก้า
จักสิเอาไอ้จักสิเอาน้องจักสิเล่นอยู่จักสี่ล่ะคอยละลิตน
งานเพลงนี้เครื่องเป้าล้วนๆนะ
โอ้ย
เพลงโชว์เนาะ
เขาเรียกว่า จังไดจังมาเจอจักสี่น่ะนี่นะเขาเอิ้นว่ามันบ่ฮู้เนาะ
เท่าว่าเท่ากับพ่อตายแล้วก็จะโลกร้ายปัญญา
เนี่ย
โอ้บ่มีโรคบ้าบ่ เว้าไป
ก็หยอกกันนะพี่น้อง
<laughs> เออเอาพี่น้องครับคืออาจารย์นะหายดีเป็นปกติแล้วไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับ
ปลอดภัยปลอดภัยพี่น้อง
มือแรง
เดี๋ยวมาแรงพอกัน
ขึ้นบ่น่ะขึ้นบ่น่ะ
ขึ้นแล้วมาขึ้นมาได้เด้
ขึ้นเนาะบ้าบ่
อย่าบ่ลมอีกเด้อผมอยู่
เออ เพราะว่าขั้นสิเรียนเพลงเก่าเนี่ยเขาสิเอิ้นรถรีเฟอร์มาถ่าดอกกันเนาะ
ผ่านก่อนได้บ่พี่ ตาย สูงโพด
เออเอาโอเคพี่น้องครับขอบคุณ FC บ้านแสงทองฟินแลนด์และก็หลายๆบ้านนะครับ ที่เป็นห่วงอาจารย์นะส่งกำลังใจให้อาจารย์นะนะครับ สุดท้ายล่าสุดนี้ไม่มีปัญหาหายดีแล้ว พร้อมที่จะไปจวดหน้าห้านแล้วเมื่อแรงนะครับจังหน่อยผมเสียวไปซ้อมเนาะเอาโอเคอาจารย์นะ
ใช่ครับ
mini heart เฮ้ยไหนวะ mini heart เอ
เห็นได้ไหมวะ
อโอเค
สู้ๆพี่น้องสู้ๆมาแรงเจอกันอีกรอบนึง
โอเคครับผม
บ่มีการล้ม
บ๊ายบาย